ครับ สวัสดีครับ พบกับช่างบอลอีกหนึ่งคลิปเนาะครับเนาะ คลิปนี้ช่างบอลก็จะมารีวิวฮกจักหน่อยเด้อครับเด้อ พอดีช่างบอลกำลังขึ้นกรงใบที่2ครับ นี่ครับผม ลายนี้เป็นสีเขียว ผมจะถักลายพดครับผม ใบที่ลงคลิปไปแล้ว ก็ความกว้างของ กรง ความ ตรงตูดกรงก็15เท่ากันเนาะครับเนาะ15เท่ากันครับผม
ปันใจชายคนอื่น เราถูกเจ้า ที่ฟื้นรับคืน
ครับผมหัวก็ เดี๋ยวผมมาแต่งหัวอีกทีหลังเนาะครับเนาะ ผมก็กำลังขึ้น รูปทรงกรงครับผม นี่ครับเบิ่งกันไกลๆนิดนึงเนาะครับเนาะ ครับผม30ใบครับผม ก็เพื่อจะเฮ็ด ก็ ผมจะขึ้นแบบนี้ให้มันแล้ว ยามเลิกงานมาเนาะครับเนาะ ก็คือคืนละกรงครับ ก็จะนอนประมาณ5ทุ่มครับผม เนาะครับ นี่ครับผม
ถือว่าหลับฝันแล้วตื่น บอกง่ายจริงหนอ
อันนี้ผมก็ เจาะทะลุเลยครับ ก็เจาะทะลุ เบิดเลยครับ แล้วผมก็จะมาดึงลงเอารูปทรงเนาะครับเนาะ เรามาดึงลงเอาเป็นรูปทรงจะเอาเตี้ยเอาต่ำเอาสูงก็ได้ครับ แต่ใบนี้อาจจะสูงกว่าตัวนี้อยู่นิดนึงครับผม เพราะว่าใบนี้เป็นใบแรกที่ว่าผมเฮ็ดกรงเหล็กครับผม ถ้ากรงสองครับผมก็จะเริ่มจับผิดเนาะครับเนาะ จะเบิ่งการจับผิดการรูปทรงของกรง เราจะดัดแปลงแต่งแบบใดให้มันกลมกลืนกันเนาะครับเนาะ ก็รอติดตามช่างบอลไว้เนาะครับเนาะ FC ทุกท่านที่เข้าชมรับใหม่หรือรับเก่าก็ขอขอบคุณเนาะครับเนาะที่เข้ามารับชมของคลิปช่างบอล ช่างบอลช่วงนี้ก็เฮ็ดผลิตกรงครับผม ก็จะผลิตกรง เพื่อจะขายปลีกขายส่งให้ทาง ร้านค้าพ่อค้าหรือลูกค้าเนาะครับเนาะ ตอนนี้ออเดอร์ก็เริ่มเข้ามา ก็ขอขอบคุณไปทางช่อง YouTube เลยเนาะครับเนาะ ครับผมจั่งใดก็เป็นกำลังใจแรงใจให้กันเนาะครับเนาะ ก็เป็น คนที่เป็นกำลังใจมาให้ผมตลอด คนที่ คอมเมนต์ มาที่ผมลงคลิปไปก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้ออาจารย์ทุกท่าน อาจารย์ทุกท่านที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกจังหวัดทุกทั่วประเทศทั้งสปป.ลาวทั้ง ภาคไทยเฮานำเนาะครับเนาะ ครับผม ช่างบอลก็เลยมารีวิวก็ เพื่อมี ท่านใดอยากเฮ็ดเนาะครับเนาะอยากเฮ็ดกรงคือช่างบอลก็ ลองเอาเฮ็ดใช้กันได้ครับผมมัน ก็ เราก็ซื้อลวดแข็งมาครับผมเหมือนลวดสแตนเลสลวดแข็งมาครับผม ลวดสแตนเลสลวดแข็งเนาะครับเนาะ เอาลวดแข็งมาเฮ็ดครับผมมันก็จะ แข็งทนทานครับผมเนาะครับเนาะ แข็งทน นี่ครับผม แข็งทน นี่ครับผมก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะเอาครับคลิปสั้นๆคลิปนี้ผมขออนุญาตเฮ็ดงานก่อนเด้อครับเด้อ จั่งใดก็เอารับชมก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากกดติดตามนะครับถ้าเข้ามารับชมช่างบอลเนาะครับเนาะ เพื่อ จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะเพื่อจะ จั่งใดคันกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะแจ้งเตือน ที่ผมลงคลิป ได้เบิ่งก่อนทุกท่านเนาะครับเนาะครับผม จั่งใดเป็นกำลังแรงใจกันเนาะครับเนาะก็ขอขอบคุณ คลิปนี้บ่มีหยังมากมายก็สวัสดีครับ
อยู่อย่างบ่มีความหมาย